สวัสดีครับสถานการณ์โควิด -19 ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องเราต้องตั้งสติกาดอย่าตกนะครับเอาละครับผู้เอกในวันนี้ระหว่างมุมน้ำเงินพยักน้อยสิทธิอนามัยและมุมดำโควิดสิทิ19 ตองขอแม์ดวนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแต่เชียงเริ่มขึ้นทั้งคู่แตะนวมกันโอ้โหโควิดเล่นระบ,บบอย่างนี้ต้องเจลล้างมือดวนดวนล้างให้สะอาดเลยดูแลการพุร่งเป้าของพย,ยี่น้อยดีครับโอ้โหคิวพิงพิงภษาได้อย่าห่างไว้เยี่ยมเยี่ยมเก็บเลยเตะขวามมาที ไอ้มาดึงียวหลบที่สวยโควิทเปลี่ยนหัวมดแฟดที่หนึ่งเฟสหนึ่งเขาทำได้ดีแล้วตั้งสติการจะตกูมาเริ่มเฟที่หนึ่งจุดสองเอาตอนนี้ทั้งคู่กำลังดูเชิงกันพยายามน้อยได้จังวะอย่าต่อยอย่าคุกวงในยอย่าไล่มัดรักษาระยะห่างไว้เอ้เอวงกา,การจะตกเยอาการจะตกนะ อดทนอีกหน่อยนะ จำที่ผมเคยบอกทุกครั้งได้ไหมตั้งสติให้มันใช้ชีวิตอย่ามีอนามัยเราชนะแน่อีกเต้ตั้งสติให้มันใช้ชีวิตอย่ามีอนามัยเราชนะแน่อีกเต้ตั้งสติให้มันใช้ชีวิตอย่ามีอนามัยเราชนะแน่